สวัสดีเช้าวันที่ 30 นะคะ วันนี้ เรา กำลังเดินทางนะคะ ไปหนองบัวลำภูนะคะ แต่ว่าเราเลือกที่จะเดินทางเส้นเหนือนะคะ เพราะเราอยากจะแวะเยี่ยมพี่น้องนะคะที่ บ้านเข็กน้อยนะคะ เพชรบูรณ์นะคะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังขึ้นนะคะ ทางไปบ้านนะขึ้นเขาแล้วนะคะ นี่คือทางขึ้นเขา รู้สึกหนทางจะคดเคี้ยวนิดหนึ่ง อันนี้เป็นเส้นทางเดียวที่จะไปเขาค้อนะคะ แต่บ้านพี่น้องของเราจะเลยขึ้นไปนะคะ จะเลยทางขึ้นเขาค้อไปนะคะ เราแวะเยี่ยมแม่นะคะ แม่ใหม่นะคะ แม่น้องเพนแล้วก็ พักรถด้วยอาศัยพักรถนะคะ ช่วงนี้เขามีงานปีใหม่ม้งด้วยนะคะ เดี๋ยวจะ ได้ขอนอนสักชั่วโมง2ชั่วโมง แล้วก็เดี๋ยวจะไป พาเด็กๆไปเที่ยวที่ งานปีใหม่ม้งนะคะ ที่บ้านเข็กน้อยเขาค้อเพชรบูรณ์แล้วก็ จะ เข้าน้ำหนาวต่อเลยนะคะ ตัดเข้าขอนแก่นนะคะ ไปหนองบัวลำภูนะคะ ก็ นี่ก็คือเส้นทางนะคะ โอ้โห เส้นทาง GPS เราก็เปิดตลอดนะคะ เพราะว่า เราไม่เคยขับรถมาเอง <laughs> อันนี้ใช้พี่จีตลอดนะคะ พี่จีพาไปไหนไปทางนั้นค่ะ พี่จี เชื่อพี่จีนะคะ พี่จีก็ชอบ พาสนุกสนุก เดี๋ยวก็หลุดไปทางนู้นทีทางนี้ทีอยู่นะคะ เราก็ต้อง มีหลักในการดูจีนิดนึงนะคะ เชื่อมันหมดทุกอย่างก็ไม่ได้นะคะ <laughs> ต้องใช้เซนส์เข้าช่วยด้วยนะดูทางนะคะ เห็นอันนี้เราเบาๆนะคะ นี่โค้งเบาๆ ขึ้นลงเบาๆนะคะ จะไม่เหมือนกับ ถ้าขึ้นภูทับเบิกเนี่ย อันนั้นอะนะคะ เป็นงูสวัสด์เลยอะ <laughs> งู โค้งเลยนะคะ เยอะมาก โอเค นี่นะคะ อันนี้คือ บันทึก ทั้งหมดกี่คนนะ11 คนนะคะบันทึก ในรถนะคะ เพื่อที่จะไปงานปีใหม่ม้งนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่งานปีใหม่ม้งนะคะ ที่บ้านเข็กน้อยเพชรบูรณ์นะคะ ก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตานะคะ กับ นี่ค่ะมีน้องไนท์นะคะ ลูกๆนะคะ เพนลูกๆนะคะ แม่ใหม่นะคะแล้วก็ครอบครัวของเรานะคะ น่ารักไหม ไปเดี๋ยวเราไปดูในงานว่ามีอะไรบ้างนะคะ แต่ที่แน่ๆนะคะ เด็กร้องจะเล่น บ้านลมแล้วนะคะ เล่นรถไฟแล้วนะคะ ตรงนั้นแล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันด้วยนะคะ ตอนนี้เราพักรถอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปต่ออะไรนะคะ ไม่หิวข้าวเหรอคะไม่หิวข้าวกินข้าวก่อน
ไม่หิวอยากเล่นมาลม
นี่คือบรรยากาศนะคะ ที่หมู่บ้านเข็กน้อย งานปีใหม่ม้งนะคะเห็นไหมคะชุดสีสัน สวยสะดุดตามากนะคะ แต่ละคนจัดเต็ม นี่หมวกมงนะคะ เด็กๆแยกย้ายกันไปแล้วนะคะ ไปเล่น
เมาแบบนี้ ชายคนหนึ่งมา
มงนะคะ ดูว่ามีอะไรขายบ้างนะ นี่คือ นี่ก็เหมือนแบบเป็นตลาดนัดอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมแม่แต่ไม่ได้มีทุกวันมีแค่ช่วงปีใหม่เหรอ
มีแต่มีวันจันทร์
อ๋อ
วันจันทร์พรุ่งนี้
มีตลาดนัดที่หมู่บ้านเข็กน้อยนะคะ ค่ะ ที่นี่คือบริเวณงานนะคะ ปีใหม่ม้งบ้านเข็กน้อย อันนี้ เราต้องมาทัศสตูดิโอนะคะ สตูดิโอที่เป็น ตารางตานะคะ ที่เป็นสตูดิโอที่ถ่ายรูปนะคะ ชุดมงนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามารับรูปของเพนนะคะใช่รูป โอ้ยนะอ้าวไงลูก ถีบ Ribbin ถีบได้ไหม ถีบไอ้ <laughs> เอาชน อันนี้ชิงช้ามงนะคะ